ดึงยังแห้งเลย โอ้โห เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แล้วแล้วครับพี่น้อง ผมปักเบ็ดซ้ายนี่ไป แบบไม้ลงทางครับน้ำมันขึ้นพี่น้อง เขียดบ่หลายดอกพี่น้องนี่ไปหอดพุ่น ได้เขียดมาบ่หลายครับผม เขียดหายากแห้ง เดี๋ยวรอติดตามตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะมันบ่ครับผม รอติดตามตอนยามพี่น้อง ว่าจะมันบ่ เขียดได้มาจากตลาดเล่านี่ยังสมีแหละพี่น้องนี่ ไว้มายามตอนเสียบเนี่ย ไม้ขางคล้องพี่น้อง ส่วนตะวันคำข่อยพอดีหาโมงกลัวข้างทางรถไฟ โอเคครับพี่น้องพอกันตอนยามครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม เอาไปยามเบ็ดครับผม ลงเหยื่อเขียดไว้บางคำหลังแหลกบอท่านมีปลากินเด้อ เงียบกริบเลยพี่น้องหลังแหลกก็ได้ ไป เดี๋ยวกุญแจรถก่อนพี่น้อง หลังสองก็เงียบครับผม หลังสามก็เงียบ เป็นแนวนี้เนาะ เงียบกริบเลย เอ้าหลังนี้ตีครับพี่น้อง หลังนี้ตีครับผม บ่อยู่ ต้องใส่ปลาหน่อยตี หลังนี้เงียบ เงียบ วัยรุ่นมื้อเช้าครับผม ฝั่งนี้ที่เด็ดเลยพี่น้องนี่ น้ำลงบ่ วัยรุ่นมื้อเช้าครับผม เงียบอยู่ หลังนี้เงียบ หลังนี้เงียบ โอ้ ตารุ่นมือเช้าไปเด้อพี่น้องเด้อ มิจิลี เงียบ บ่ทันมีปลาตีเลยพี่น้องเอ้ยวัยรุ่นมื้อเช้าครับผมมื้อเช้าพอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พยายามเบ็ดครับผม มีแต้มบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงกาไปพี่น้องไป โอ้ หลังแหลกบ่ร้อนพ่อเม็ดเลย เหยื่อยังคือเก่าอยู่พี่น้องหลังแหลก มีปลาบ่ อู้หลังนี่ตีครับ บ่อยู่ ผมไม่ บ่อยู่ครับผมหลังนี้หลังนี้ก็ตีครับพี่น้องนี่ โอ้มาแก้มืออยู่พี่น้องเอ้ย ตีบ่อยู่สองหลังน่ะ เป็นแบบนี้วะสามหลัง หลังนี้บ่อยู่ครับ ตีดีขนาดเลย หลังนี้เขียดตาย เขียดตุยหลังนี้ หลังนี้ตีอีกแล้วอยู่บ่หลังนี้ บ่อยู่ครับผม นี่ โอ้ยเอียงวะ พี่ตาได้อยู่บ่ฟังนี่ ฟังนี่เขียดตุย โอ้ เป็นแนวนี้วะ หลังนี่ก็ตีพี่น้อง ปลาบ่อยู่ หลังนี้เหยื่อยัง หลังนี้ก็ตี โอ้เกิดยังขึ้นมาโอ้ยหลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ดึงดึงดึงพี่น้องดึงดึงดึง ดึงยังแห้งเลย โอ้โห เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ว่าแต่บ่ได้ มีเตรียมเลยพี่น้องเอ้ยมีเตรียมแล้ว ใส่สวยเลยพี่น้องเอ้ย ใส่สวยเลยครับผม ขวดตับเลย อือ ปลาตีดีอยู่พี่น้อง ปลาตีดีแห้ง มันหับโบอยู่วะ เดี๋ยวสิมาซ้ำอยู่พี่น้องไม้นี่โอ้ยเบิ่งติละ อืม ปลาตีเกือบคู่หลังครับพี่น้อง ปลาคอหน่อยบ่ว่าคือตีบ่อยู่ อ่ะมันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้วไปพี่น้องยังอยู่สามหลังสี่หลังนั่นล่ะ เบ็ดบ่หลายครับผม เหยื่อกับบ่หลายพร้อม เบ็ด ปลากัดจนหลายหลังยังได้บูอยู่โอ้ เบ็ดใหม่ๆได้พี่น้อง วันนี้ก็ ไปพี่น้องยังอยู่สามหลัง สามหลังสุดท้าย ข้างๆกันละเบ็ดโอ้ยหลังนี้ก็บ่อยู่อีกแล้วพี่น้องรู้ติละ เอ๊ะจังไดวะ ผมบ่ได้ใส่ห่างเด้ ตัวนี้เขียดยัง นี่ โอ้ตัวนี้ก็ตีครับพี่น้อง หลังสุดท้ายเบิดแล้วครับเบ็ด เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง แล้วแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวแต้มหนึ่งครับผม ปลากัดดีขนาดพี่น้องไม้นี่ เดี๋ยวบ่ติด มาแก่มืออยู่ครับ รอเบิ่งเด้อพี่น้องว่า เป็นมือใดเดี๋ยวมือแรงเขียดเดืออยู่สิไปไม้ใดรอติดตามพี่น้อง เขียดซื้อมาบ่หลายครับพี่น้องซื้อมาจากตลาดลาว นะครับ เดี๋ยวบ่าวปูสิหาเหยื่อมาใหม่อยู่ ให้มาทดสอบน้ำขึ้นมาใหม่พี่น้อง โตงามอยู่ครับผม อ้วนตับเลยปลา อ้วนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยปลา จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวปูสำหรับพี่และน้องไปก่อน เขียดสื่อมาไว้หลายมือแล้วเลยเอามาลงเบ็ดเพราะว่าฝนมันตกหนักช่วงหนึ่งช่วงช่วงนั้นมาลงบ่ได้ ไปแล้วครับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ